ฉันเห็นนะงานจับมืออะ หน้าบิลบอร์ดของพี่ออมอะก็ยังมีหญิงไปตั้ง ยังมี standee หญิง ไปตั้งอยู่ด้านหน้าแย่งซีน แย่งซีนคนสวยข้างหลัง แรงมาก แบบน้องๆอ่ะเขาก็เห็นกันแล้วเขาก็มาแบบพี่ออมพี่ออมมี standee น้องหญิงด้วยตั้งอยู่หน้าป้ายพี่ออมเลยตลกมากแบบ แย่งซีนพี่ออมเลย <laughs> ก็แบบร้ายมากหญิง เธอร้ายแล้วคือฉันก็ไปส่องใช่ไหมฉันก็ไปสืบไปส่องอ่ะ แฟนคลับเราก็แฟนคลับหลายคนก็ไปถ่ายรูปกับป้ายน้องหญิง นะคะแล้วก็เมินป้ายดิฉันข้างหลังไปเลยค่ะ เมินไปเลยค่ะฉันยิ้มสวยๆอยู่ข้างหลังตัวใหญ่ๆ ไม่มีใครถ่าย ไม่มีใครถ่ายกับฉันเลย ฉันเห็นเลยไม่มีใครถ่ายกับฉันแท็กมาด้วยบางคนแท็กแท็กถ่ายกับหญิงถ่ายกับหญิงนะก้มถ่ายกับหญิงแล้วมีฉันเป็นเงาอยู่ข้างหลังอะแท็กมาให้ดู เออแท็กพี่ออมคือแท็กหญิงเลยก็ได้นะหญิงมี ไอ จี get ไหม Princess น่ะ the CGM forty-eight อะแท็กไปเลยไม่ต้องแท็กมาออม ซี จี เอ็ม get ไหมเธอไม่ได้ถ่ายกับฉันเธอถ่ายกับหญิงไง เออ แล้วแบบ เอาจริงนะคนถ่ายกับฉันน้อยมากเลยอะเพราะว่าหญิงแย่งซีนหนักมากเราก็แบบนี่ฉันเครียดนะฉันแบบสิวฉันขึ้นเลย สิวขึ้นเลยนะ เครียดอะ แบบ ตัวยังไม่มาแค่ standee มาอันเดียวแย่งซีนกันขนาดนี้เลยเหรอ มันเกินไปไอ้พวกพวกขำๆเนี่ยคือมีรูปไงมีรูปเซลฟี่กับหญิงไง อยู่ในมือถือไงหนึ่ง แล้วฉันก็เป็นเงาแค้นอยู่ข้างหลัง นะเป็นเงาอยู่ข้างหลังน่ะตั้งตั้งไปเถอะแค่นั้นแหละจริงๆอ่ะถ้าป้าใหญ่ทำเป็นหญิงได้ก็คงทำแล้วแล้วฉันก็เหลือตัวนิดเดียวอยู่ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออฉันว่านะในอนาคตมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อ่ะฉันก็ ฉันก็เตรียมใจอ่ะนะแต่ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะต้องเจอสภาวะแบบนั้นในอนาคตอะเธอเก็ตปะเออ นี่มันมันคับแค้นหัวใจมากมาสองวันแล้วอะ สองวันเต็มๆอะที่ฉันแบบ ฉันอยากจะเอ่ยปากอะวันนี้ฉันมีโอกาสฉันขอพูดโอเคไหม ฉันขอพูดหน่อยแล้วฉันก็ไม่ได้กินปลาแกะเนี่ย ฉันจะแย่งปลาจากหญิง ฉันไม่ได้กินปลาหรอกหญิงเพราะฉันจะกินปลาแทนเธอ รอบหน้ามีป้ายใหญ่น้องหญิงแน่นอน ทานโทษนะคะ หญิงมันไม่ได้มางาน คุณเอาป้ายใหญ่มาหญิงก็ไม่เห็น แล้วถ้ามันเห็นเนี่ยมันก็ไปสนมนุษย์ มันเป็นแมวหญิง แมวแบบ นุชก็สนใจฉันอยู่ดีฉันไม่ต้องสนใจนุชหรอกหญิงมันเป็นอย่างนี้ อย่าไปให้ความรักกับน้องมาก ให้ความรักกับฉันนี่ ฉันต้องการ ต้องการ ใช่นี่คือความคับแค้นของฉัน แต่ว่าฉันก็ให้อภัยเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าตอนรอส่งอะ พวกเธอทำทะเลสีชมพูให้ฉันด้วย ซึ่งฉันรู้สึกแบบว่าโอ้น่ารักนะ เหมือนกัดกัดกันอะแล้วมาลูบหลังทีหลังอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายฉันก็รักเธอนะปุญญวีอะไรเงี้ยแต่กัดฉันก่อนนะกัดฉันหนักมากสองสามวันอะปากโป๊ะแป๊ะโป๊ะในเลนก็แบบไม่เคยหวานบอกรักพี่ไหมรักเราไหมพูดสิว่ารักเรา หมดเวลาแล้วหมดเวลาแฟนคลับอะรีบเลยรีบหมดเวลากันเชียหมดเวลาแล้วปุญวีหมดเวลาพูดไม่ได้หมดเวลาแล้วไปต่อมาใหม่นะไปต่อมากลับมา ไหนแปดวิเธอต้องบอกฉันแล้วแหละอะไรนะฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินเธอพูดอะไรนะโอ้หมดเวลาอีกแล้วปุญญวีก็แบบ เธอก็ไม่ได้บอกรักฉัน แล้วที่เธอมีโอกาสนะอืมเราอยู่ด้วยกันสองต่อสองเลยนะ ใช่สองต่อสอง เธอก็ไม่บอกรักฉัน อืม เหมือนจริงแม่ก็เหมือนไงก็เพิ่งเกิดเมื่อวานฉันก็จำได้มิล่ะแต่ละคนน่ะ ฉันจำได้หมดแหละ เห็นฉันยี่สิบโอ้ยไม่ใช่ฉันสิบกว่าฉันก็จำได้ เจอกันคราวหน้าจะเอาแว่นอันใหม่ไปหานะได้เลย ปรับอารมณ์ตามไม่ทันอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดฉันจะฟ้องแล้วฉันฟ้องใครได้บ้างฉันก็ฟ้องพวกเธอแล้วไงอ่ะก็คือพวกเธอนั่นแหละที่ทำน่ะ